วันนี้ไม่ไม่พูดเรื่องเขมรคงคงจะเชยมากๆนะฮะแล้วก็จะเป็นเป็นการที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอต่างจากคุณวีระสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอชม กองทัพบกเมื่อวานนี้ ที่ได้มีการประชุมกันแล้วก็ประกาศออกมาอย่างแน่ชัดให้พวกเราสบายใจว่า ยึดมั่นในพื้นที่แผ่นดินของไทยไม่ถอยแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินไทยแล้วก็ณวันนี้กองทัพภาคที่สองก็ได้แสดงฝีมือให้เห็นว่าปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างแน่นอนก็ขอช่วยกันปรบมือให้กับกองทัพสักนิดนึงครับ แต่ก็อดคิดไม่ได้นะฮะไอ้ความผิดพลาดของผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายการเมืองหรือว่านายพลเนี่ย ไอ้ผลที่ได้กระทบก็คือศักดิ์ศรีของประเทศไทยที่ปล่อยให้ฮุนเซน นะฮะเด็กเมื่อวันซืน นักเลงข้างรั้วประเทศไทยสามารถที่จะมายื่นคำขาดกับประเทศไทยได้ต้องถามว่ามึงเป็นใครไอ้ฮุนเซน แล้วก็ ผลอีกอันหนึ่งก็คือว่า จะเป็นตำรวจ ที่หน้ารัฐสภาก็ดีแล้วก็จะเป็นที่ชายแดน ไทยกับกัมพูชาก็ดีหรือประชาชนโดยทั่วทั่วทั่วไปเนี่ยเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ตัดสินใจที่ผิดแล้วชั้นผู้น้อยคนยากคนจนคนเดินบนท้องถนนข้าราชการตำรวจทหารชั้นผู้น้อยเท่านั้นที่จะเป็นคนที่สูญเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เพื่อให้นักการเมืองผู้มีอำนาจทั้งหลายนั้นทำอะไรไปแล้วก็คิดแต่ประโยชน์ส่วนตัวความยิ่งใหญ่ความโลภของตัวเองแล้วไม่ได้คิดถึงชนชั้นผู้น้อยข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่น่าอดสูเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้มีสังคมใหม่ที่มันโปร่งใสว่าเราจะไม่มีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือแม่ทัพนายกองไปทำอะไรไปตกลงกับต่างประเทศแล้วก็ ผลก็ออกมาเหมือนกับว่าเราได้ขายดินแดนได้ขายประเทศชาตินะ เราจะต้องยึดมั่นแล้วก็ต่อสู้กันต่อไปว่าไอ้ความเฮงซวยของผู้นำประเทศที่ในอดีตที่ผ่านมาจะต้องไม่เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกต่อไปนะครับ ผมอยากจะมาคุยว่าแล้วทำไมฮุนเซนเขาถึงสามารถที่จะท้าทายกล้าวร้าวแล้วก็หยาบคายแล้วก็หยามสังคมไทยได้มันคงจะมีหกเจ็ดแปดเหตุผลด้วยกันนะฮะ ผมคิดว่าอันแรกเลยก็ฮุนเซนก็รบกับเรามา ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับตั้งแต่เขาเป็นเขมรแดง ตั้งแต่เขาเอาตัวเข้าไปอยู่กับเวียดนามนะฮะแล้วก็มาลบราฆ่าฟันกับเรา แล้วเขาก็ไม่เป็นมิตรกับเรามาโดยตลอดเวลาอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่มันฝังอยู่ในเลือดเขามันก็เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ว่าเขาเกิดมาต้องลบราฆ่าฟันกับฝ่ายไทยแล้วก็ไม่รักไม่ชอบเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุผลอันหนึ่งอันใดที่สามารถที่จะทำอะไรให้ไทยขายหน้าได้เขาก็จะกระทำอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลอันหนึ่ง ส่วนอันที่สองก็อาจจะมีความบ้าๆบอๆอยู่ในตัวนะครับว่ารบมาตลอดเวลาเป็นขุนพลของกัมพูชาไม่รู้จักคำว่าสันติภาพไม่รู้จักคำว่าเจรจาคืออะไรจะอยู่ได้อย่างเดียวคือจะต้องอยู่บนท่ามกลางของความขัดแย้งก็อาจจะต้องแนะนำให้สหประชาชาติส่งหมอจิตแพทย์ไปรักษาฮุนเซนนะครับ แต่ว่าประเด็นที่สามที่มันน่าเป็นห่วงก็คือว่าทำไมเขาถึงได้ทำเช่นนั้น เพราะว่าเขาอยากจะทวงสันธิสัญญา นะครับสิ่งได้ที่ได้ตกลงกับคุณทักษิณกับคุณสมัครคุณนพดลแล้วก็รวมทั้งคุณสมชายด้วยเพราะช่วงนั้นก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีนั่งอยู่ในครม.ด้วยนะครับรวมทั้งคุณสมพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศในปัจจุบันก็อยู่ในครม.ชุดที่แล้ว แล้วเมื่อเราได้ไปทำไม่จอยคอมมิวนิเกสแถลงการร่วมไปแล้วเราเกิดจะถูกบีบคั้นภายในประเทศก็อยากจะไปเลิกสัญญาฮุนเซนก็คงจะเจ็บแค้นว่าเอ๊ะทำไมไม่ส่งมอบสิ่งที่ได้อะไรครับได้ตกลงกันไว้ก็ไหนบอกว่าจะให้ดินแดนติดกับปราสาทเขาพระวิหารของเราเนี่ยประมาณ สี่จุดห้า ตารางกิโลเมตรแล้วไหนบอกว่าวันนี้ไม่มีพื้นที่ซับทับซ้อนแล้วทำไมถึงจะมาบอกว่านี่เป็นดินแดนของไทยแต่ว่าตอนพูดกับสมัครก็ดีตอนพูดกับทักษิณก็ดีตอนพูดกับฮุนเซนหรือสมชายก็ดีเนี่ยไม่ไม่กี่เดือนเนี่ยก็บอกว่าไอ้ส่วนนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือแต่ว่าจะเป็นของเขมรเพราะว่าได้มีแผนที่แนบไปกับด้วยกับไอ้จอยคอมมิวนิเก้เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะเจ็บแค้นแล้วก็การอยากจะทวงหนี้คราวนี้มันจะมาทวงหนี้กับประเทศไทยไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะนี่มันเป็นสมบัติของไทย แต่ว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไม่ลดละกับผู้ที่ได้ขายชาตินะครับทักษิณและสหายและก็ลูกน้องทั้งหลายอันนี้นะครับเราต้องไม่ลืมแล้วก็จะต้องดำเนินการอย่างลดละแล้วเราก็ต้องช่วยกันให้ความอะไรครับสนับสนุนกับขบวนการยุติธรรมให้เขาเร่งทำงานและให้ทำงานด้วยดีแล้วเอาพวกที่ขายชาตินั้นไปติดคุกติดตารางให้ได้นะครับ ส่วนอีก ประเด็นหนึ่งอาจจะเป็นเหตุผลข้อที่ห้า ว่าทำไมฮุนเซนถึงเป็นอย่างนี้อันนี้ก็อยากจะไม่อยากจะคิดร้ายนะฮะแต่ว่าให้เป็นข้อคิดอีกอันหนึ่งว่าเขาก็เป็นลูกน้องของเวียดนามพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามแล้วก็อาจจะได้มีลูกพี่บอกว่าให้มีเรื่องยุ่งกับประเทศไทยไปเรื่อยๆเงินลงทุนของต่างประเทศจะได้ไหลมาเทมาไปลงที่เวียดนามแล้วก็ไม่ได้ลงที่ประเทศไทยก็อาจจะเป็นสาเหตุอันหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะคิดไม่ดีกับเวียดนามแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในห้าหกประเด็นว่าทำไมณวันนี้เนี่ยฮุนเซนถึงเป็นอย่างนี้ แต่ก็อย่างไรก็ตามวันนี้กองทัพไทยนะครับกองทัพภาคที่สองได้พิสูจน์ฝีมือแล้วว่าอธิปไตยของไทยนั้นเข้ามาไม่ได้และพื้นที่ตาราง สี่จุดห้า ตารางกิโลเมตรทางด้านตะวันออกของปราสาทพระวิหารนั้นเป็นของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพื้นที่ตาราง สี่จุดห้า ตารางกิโลเมตรทางด้านตะวันออกของปราสาทพระวิหารนั้นเป็นของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ทางออกจะทำอย่างไรทางออกจะทำอะไรมันไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่ทางตันถ้าเผื่อฮุนเซนยังมีสติแล้วก็คุณสมชายมีความกล้าหาญมันก็สามารถที่จะโทรศัพท์กันได้ที่เรียกว่าฮอตไลน์ก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้มันก็รบกันไปแล้วบาดเจ็บกันไปแล้วเลิกรากันซะนะมาเจรจากันดีกว่าอันนี้มันก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับเพราะว่าเราก็มีสันธิสัญญาเมื่อปีสองสี่สี่เจ็ดร้อยกว่าปีมาแล้วเรามีข้อตกลงบันทึกช่วยจำสมัยรัฐบาลชวนเมื่อปีสองห้าสี่สามมีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมแล้วมันก็มีกลไกต่างๆนอกจากนั้นแล้วในยุคสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันก็มีมากมาย เราสามารถที่จะทำแผนที่โดยมีดาวเทียมกล้องนะฮะที่อยู่ที่ดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศนั้นสามารถจะเป็นเครื่องมืออย่างดีที่จะช่วยในการเจรจาแล้วก็ปักปันเขตแดนได้ถ้าเผื่อฮุนเซนไม่บ้าแล้วก็นายกของเราไม่หงอเนี่ยมันก็เจรจากันที่โต๊ะเจรจาได้มีทั้งตัวบทกฎหมายมีทั้งเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีคนมีที่มีสติปัญญาทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นสันติภาพเนี่ยมันกลับมาได้แต่ว่าสันติภาพอันนี้จะกลับมาได้เนี่ยหมายความว่าผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยจะต้องทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อคนไทยเพื่อคนกัมพูชาแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการฮั้วกันระหว่างสองตระกูลของทั้งสองประเทศเพื่อจะรับประทานไทยกับกัมพูชาเสมือนว่าเป็นอาหารส่วนตัวครับ